สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมต้นกล้านะครับผมเราอยู่ในเกม Garena Free Fire และเขามีอัปเดตมาใหม่นะผมเป็นอะไรไปดูกันครับ นี่เลยนะกิจกรรมนะครับผม lucky นั่นเองนะผมซึ่งเป็นวงล้อแห่งโชคชะตานะครับผมทุกคนซึ่งเขามีเซตใหม่เข้ามานะครับผมนี่เลยนักบิดเงามืดนะครับผมทุกคนอันนี้สวยนะผมชอบหมวกของมันนะครับผมทุกคนแต่มีอีกสิ่งที่ผมชอบมากกว่านะครับผมก็คือ skin รถบิ๊กฟุตตัวนี้นะครับผมนี่เลยเอ้ยไม่ใช่บิ๊กฟุตนะพูดผิด skin รถจิ๊บนะครับผมทุกคนคือมันเท่อะคือมันเท่จัดเลยอ่ะโอ้โหแล้วคนที่นั่งข้างหลังนี่มองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยแต่ถ้าพวกที่มันไม่โหลด skin มันก็น่ายิงเราได้เหมือนเดิมเดี๋ยวผมดูฮะอืมแต่ skin มันสวยนะ skin มันสวยนะส่วนนี้จะเป็นเซตของผู้หญิงนะครับผมทุกคนอ่าผู้หญิงนี่สวยนะในส่วนหมวกเพราะจะมีผมเนี่ยเป็นจุกออกมาด้านหลังอีกนะครับผม แล้วก็เขาจะมีในส่วนของอ่านี่ผมทุกคนครับไม้เบสบอลนะครับผมหรือว่าเคียวนะฮะเออไม่ใช่ไม้เบสบอลมันคือเคียวเคียวเลยนะครับผมทุกคนพูดผิดขออภัยด้วยนะครับโอเคเรามาดูว่าสี่ชิ้นเนี่ยเราจะดวงดีบ้างหรือเปล่านะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าเราสรุปไม่ได้นะว่าจะหมดกี่เพชรแล้วแต่คนดูจะพอใจในการสุ่มนะอ่ะ นี่เราสุ่มเลย สุ่มดวงก่อนแปดสิบห้า แปดสิบห้านี่ถามว่าเยอะไหมเยอะแล้วนะเยอะเยอะสุดแล้วอ่ะลองจากเก้าเพชรอ่ะงั้นเราซื้อรถเลยผมซื้อรถก่อนเลย โอ้ อย่างเท่อ่ะเหมือนรถปีศาจอ่ะผมทุกคน หล่อเกิน สวมใส่อย่างนี้สวมใส่เลยสุ่มต่อ เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าอ่าซื้ออย่างอื่นไปก่อน ซื้ออย่างอื่นไปก่อนอ่า ซื้ออย่างอื่นไป อ่า ซื้ออะไรอีกอ่ะซื้อบัตรเหรอโอเคซื้อหมดอ้อยหมด แปดสิบแปดสิบมีซื้อชุดเลยแปดสิบนี่ก็ถือว่าเยอะละซื้อชุดเลยอ่าโอเคชุดผู้หญิงครับจัดเปิดใช้งานไปเลยโอเคสี่ชิ้น เก้าเพชรมาแล้วชุดผู้ชายสี่จังหวะเนี้ยบั้มเขาให้ ว้ายโอ้เท่เลยผมทุกคนเฮ้ยแต่มันก็หล่อเท่อยู่นะหมวกมันนะผมอยากรู้ว่าถ้าเอาไปรีมิกกับอย่างอื่นเนี่ยมันจะเท่แค่ไหนนะครับผมทุกคนเปิดสวมใส่อ่า สวมต่อครับ จะซื้ออะไรอ่ะ รีดีกว่า อ่ะนี่ไงเราได้นี้เราซื้อเลยเอ้ยมันมีระเบิดด้วยคุณดูผมลืมบอกนี่ระเบิดของมันเออผมลืมผมลืม อันนี้เหรอซื้อเลยไม่ต้องไปรอแล้ว สวมใส่ครับ ปุ๊บปั๊บ เจ็ดสิบห้า ซื้อ ซื้อให้หมด โอ้โหสวมใส่เอาหมดแล้วเราอะ มีร่มชูชีพอันนึง ซื้ออีกอันเนี้ยนี่ นี่สวมใส่เออเอาหมดนะครับผมทุกคนนะคือหลักกระดานเนี่ยเราสามารถ refresh ได้ฟรีสองครั้งนะครับผมทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเสียตังค์แล้วนะครับครั้งละเก้าเพชรเห็นไหมนี่เห็นไหมจะเก้าเพชรละ นี่ อ่าประมาณนี้ครับหรือไม่คนดูลองดูว่ามีของอะไรที่เราอยากได้อีกหรือว่าเรายังไม่มีนะผมสามารถเปิดเช็คดูได้ซึ่งพี่ก้าไม่มีแล้วนะครับผมแล้วก็สามารถหมุนกงล้อใหม่ได้เพื่อหาส่วนลดนั่นเองครับง่ายๆกิจกรรมเหมือนเดิมคนดูเข้าใจอยู่แล้วเหมือนเดิมเป๊ะ เหมือนเดิมเป๊ะเลยเออเราซื้ออะไรทีนี้โทเค็นเหรอสากลเหรอเอาไว้แล้วกัน ประมาณนี้ครับผมทุกคนซึ่งในส่วนชุดของมันนะครับผมมีเอฟเฟกต์อะไรไหมพี่ก้าไม่มีนะครับผมอย่างเช่นถ้าเราอยากเอาเสื้อไปใส่ชุดอื่นอ่ะผมให้ดูหมวก หมวกของมันเท่อยู่นะแต่ผมชอบหมวกผู้หญิงไงหมวกผู้หญิงมันมีผมออกมาด้านหลังไง นี่หมวกสมมติอ่ะเราเอาหมวกมาใส่กางเกงของพวกมันผมทุกคนนะ โอ้มันก็ยังเท่อยู่ว่ะ หมวกกันน็อกมันไม่ใหญ่ไปอ่ะผมทุกคนนะแล้วก็ไม่ได้เล็กไปอ่ะพอดีหัวผมว่าสวยอ่ะมีเขาไฟด้วยแถมไว้ตรงตากระพริบปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บอีกนะครับผมทุกคนแต่กางเกงสวยมากกางเกงนี่คือสวยจริงกางเกงอ่ะกางเกงอย่างสวยเลยอ่ะ นี่ดูดิกางเกงอ่ะ กางเกงสวยจัดเลยผมทุกคนอันนี้คือต้องมีนะผมบอกเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนเนี่ยไปดูในเกมกันกับของใหม่ที่ว่าเราได้มานะครับผมทุกคนจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เอาละครับเรามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วครับผมบอกทุกคนเลยนะว่ากางเกงแม่งสวยจริงผมทุกคน คือ ปกติผมไม่เคยอวยแบบให้คนดูซื้ออันไหนนะแต่อันนี้ว่ากางเกงมันเท่มากนะมีรอยขาดด้วยอ่ะดูดิ เท่จริงสีดำด้วยอ่ะ คือต้องเอาอ่ะผมว่าต้องเอาอ่ะเซตนี้ต้องมีอ่ะ อนาคตอาจจะมีแบบสตรีมมงสตรีมเมอร์ใส่กันเยอะอีกโอ้อาจารย์มาแล้วจ้าหูสวยจริงรองเท้ามันก็จ้าบนะแต่ผมชอบใส่รองเท้าแตะเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะลองเอามันรีมิกให้ทุกคนดูนะผมหมวกกางเกงของมันเนี่ยไปใส่ในเซตอื่นนะครับผมยังไงลองเลื่อนกลับไปดูท้ายคลิปนะ โอ้มันก็วิ่งไกลเกินไปไปไปนู่นเลยอ่ะนึกจะมาฝั่งนี้ บ้าอุตส่าห์นั่งรอ อืมมันหายไปแล้วอ่ะ จ้ะผมไปหารถจิ๊บดีกว่าเราไปรีวิวของเรากันดีกว่าผมทุกคนนะ เสียเวลารอตัวเนี้ย เอรถจิ๊บอยู่ไหนอ่ะอยากโชว์ skin น่ะแวะฟาร์มก่อนก็ได้งั้น ระเบิดเราเจอบ้างหรือยังระเบิดยังไม่เจอนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราเอามารีวิวให้นะผมถ้าเราหาเจอแล้วนะ ตัวเคียวก็ยังไม่เจอ โอ้หายากจัง เฮ้ยเราเจอ เอ เค ว่ะ ถือว่าของดีแล้วผมจะไปหารถจิ๊บจากไหนวะเนี่ย โอ้โหมีแต่มอมีแต่ไอ้รถนี่เต็มไปหมดเลยคนดู กระบะเต็มบ้านเต็มเมืองเลยทางนู้นกระบะเนี่ยกระบะตายพันนี้ตายคนเดี๋ยวเราค่อยหานะครับผมผมขอหารถแป๊บนะผมเพราะผมชอบรถมากๆผมอุตส่าห์ใส่มิชามา โอ้นี่เจอตุ๊กๆอีก ตายเลยพันนี้โอ้โห มีแต่กระบะเต็มบ้านเต็มเมืองเลยโอ้โหตุ๊กๆโอ้โหสปอร์ตโอ้ยบทมันจะหายากก็หายากเนาะโอ้โหตุ๊กๆอีกแล้วชีวิต โอ้สปอร์ตโอ้ไอ้นั่นกระบะ ไอ้ไอ้หนุ่มเอ็งพอเจอรถจิ๊บข้างหลังบ้างๆเมื่อกี้ พอดีพี่หาไม่มีเลยอ่ะอ๋อเอ็งไปดูให้โอเคขอบคุณมากฝากดูพี่เดี๋ยวนะข้างหลังอ่ะ พี่เจอแล้วขอบคุณมากเอ็งบอกอยู่ทางนี้เหรอ thank you thank you น้อง Thank you เลยว้าว ว้าวโคตรเท่อะ อู้มีไฟออกโต้ด้วยหูอย่างกับรถแรงจัดเลยน้อยหนุ่มเอ้ย โอ้ว้าว เอาเรื่องว่ะคันนี้ โอ้ โอ้ ตามหาทั้งแมปเพื่อคันนี้คันเดียว มันหล่อจริงว่ะคนดู ดูดิ อย่างเท่เลยอ่ะ เท่ปะ เท่จริงอ่ะ กูใช้ได้เลยหนุ่มคันเนี้ย วานไปแล้วหมายเป็นบอลช่างมันระเบิดก็หาไม่เจอไม่เป็นไร แต่ถามว่าโดนยิงได้ไหมโดนยิงได้อีกนะเพราะบางคนมันไม่โหลด skin เดี๋ยวผมจะขับรถทั้งวันแล้วเนี่ย ตามล่าเลยโชว์ขับรถโชว์ skin ก่อนไม่รู้เขาโหลดกันมันหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยด้านหน้ามีคนมา อย่าอย่าเชียร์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 ไอ้หนุ่ม โอ้ยโอ้ยหนุ่มไม่เอาอย่าเล่นอย่างนี้ดิโอ้นิสัยไม่ดีเลยอ่ะพวกเองอ่ะ อย่ายิงรถพี่พี่หาตั้งนานอย่ายิงขอโทษ เดี๋ยวรถพัง เดี๋ยวรถพังอย่าทำ โอ้กว่าผมจะหามาได้เนี่ยก็จะมาดับฝันผมเหรอ ไม่นะ ไอ้ยาหนักเลยพันนี้ เป็นพุ่มไม้เหรอไอ้หนู เป็นพุ่มไม้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเจมส์ เชื่อ เฮ้ย damage ร้อยห้าสิบอันนี้คือมัน bug หรือว่าอะไรครับคุณดูยังไงช่วยบอกผมทีได้ไหมอ่ะ คือกูฟาร์มมาตั้งนานเล่นมาตั้งนานมาตายแบบนี้เหรอโอเคครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นการรีวิวพวกรถอะไรอย่างนี้แล้วกันแล้วก็ปิดท้ายด้วยการที่ว่าผมไม่ได้ยิงใครเลยนี่น่าจะเป็นคลิปแรกเลยถ้าผมปล่อยคลิปนี้ออกไปนะครับผมทุกคนอย่างที่ผมบอกทุกคนไว้ว่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวทุกคนดูนะผมว่าถ้าเราไปใส่เสื้อตัวอื่นเช่นก้ามทองอ่ะแล้วเราก็ไปใส่รองเท้าแตะอย่างที่ผมชอบใส่นะอันนี้คือผมไม่ค่อยชอบรองเท้าพวกนี้ไงอ๋อถ้าใส่รองเท้าแตะแบบนี้มันจะมีถุงเท้านะครับผมทุกคนดังนั้นเราหารองเท้าใส่ก็ได้ที่เราชอบสักรองเท้าหนึ่งนะครับผมมันจะได้ไม่เห็นถุงเท้าหรือถ้าใครชอบเห็นถุงเท้านี้ก็ใส่รองเท้าแตะได้เลยนะครับผมชิวๆอยู่แล้ว อ่ะเช่นพี่ก้าใส่คู่สีแดงนี้โอ้ยเครื่องเกงสวยจริงผมทุกคน เออ อ่ะ อันนี้พี่ก้าลองใส่กางเกงของมัน มาให้ดูแค่อันเดียวนะผม
Kindness and restraint,
ซึ่งกางเกงผม บอกได้คำเดียวยืนยันว่าสวยเท่
turbulence and desire.
ผมว่าต้องเอาต้องมีในความ
These are never-ending battles within me.
คิดผมนะครับผมทุกคน โอเคเดี๋ยวพี่ก้าขอตัวกลับลาทุกคนไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน บ๊ายบายนะ